สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนช่วงบ่าย ประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ครับผม ครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมพัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับมีกำลังอ่อนลงนะครับ กะเสียดให้ฝนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ มีฝน ลดลงในช่วงนี้นะครับ แต่กะสิมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง ตกเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับผม ต่อมานะครับภาพถ่ายเรดาร์ดาวเทียมนะครับจากที่เห็นนะครับผมตอนนี้นะครับ มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากนะครับ โดยเฉพาะส่วนมากเป็นเมฆชั้นบนนะครับผม ต่อมานะครับเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับได้มีฝนเกิดขึ้นนะครับ บริเวณจังหวัด สกลนครและก็นครพนมนะครับ มหาสารคามก็ยังคงเป็นฝนเบานะครับผม ต่อมานะครับเป็นเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับ ฝนส่วนมากก็ที่อยู่ทึ่งๆบึงกาฬนะครับ ผมประเทศลาวนะครับผม ครับผมมื้อนี้นะครับผมมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ20ของพื้นที่นะครับ ส่วนหลายนะครับ บริเวณจังหวัดเลยนะครับ ผม หนองคาย บึงกาฬนะครับ อุดรแล้วก็จังหวัดชัยภูมินะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุด และก็อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสครับผม ครับผมมาเบิ่งอุณหภูมิรายจังหวัดนะครับผม อุณหภูมินะครับสูงสุดนะครับก็จะ อยู่ที่จังหวัด ขอนแก่นและก็มหาสารคามนะครับให้ที่ 35 องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับก็จะอยู่ บริเวณจังหวัดเลยและก็ชัยภูมิครับผม ครับมาเบิ่งคาดหมายสภาวะอากาศในฤดูฝนนะครับ7มื้อนะครับผม ครับตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 19 นะครับผมก็ยังให้ฝนร้อยละ 20 ถึง 30 นะครับ และก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 นะครับร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 23 นะครับ ปริมาณฝนก็สิลดลงนะครับเหลือเพียงร้อยละ 40 ของพื้นที่ครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีเพียงแค่นี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน